พระคริสต์เป็นรากฐานมั่นคง ศิลาของข้าพระองค์ สิ่งรอบตัวข้านั้นอาจไหวหวั่น ใจข้านั้นยังชื่นชม เพราะข้าเชื่อในองค์พระเยซู
เราทุกคนที่นี่ครับถูกสร้างมาเพื่อให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า
ไม่ ข้าช้ำใจ
ดังนั้นเอง สิ่งใดก็ตามแต่ที่ท่านทำแล้วไม่เป็นที่สรรเสริญพระเจ้า
คน
หยุดทำครับ
จะทรงพลาดได้อย่างไร จะไม่ ข้ายินดีแม้ยามวุ่นวาย มีสันติสุขเกินบรรยายและข้าจะไม่ล้มหรือแพ้พ่าย ข้าพึ่งพาฤทธาพระองค์ชีวิตข้าสร้างบนพระเยซู ทรงไม่ทำให้ข้าช้ำใจ ทรงซื่อตรงในทุกฤดูกาล จะทรงพลาดได้อย่างไร จะไม่ พระองค์ไม่ ไม่ล้มเหลว ไม่ล้มเหลว จะไม่
ไม่มีใครที่พระเจ้าไม่อยากเปลี่ยนแปลง พระเจ้ารักเราอย่างมากมาย ที่พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนลักษณะของเราเหมือนพระลักษณะของพระเยซู เพราะพระเจ้าต้องการให้เราหลุดพ้นจากค่านิยม กระแสวัฒนธรรมและปรัชญาของโลกนี้
พระคริสต์เป็นรากฐานมั่นคง ศิลาของข้าพระองค์สิ่งรอบตัวข้านั้นอาจไหวหวั่น ใจข้านั้นยังชื่นชมเพราะข้าเชื่อในองค์พระเยซู ทรงไม่ทำให้ข้าช้ำใจ ทรงซื่อตรงพันชั่วอยู่คน จะทรงพลาดได้อย่างไร จะไม่ พระองค์ไม่ ไม่ล้มเหลว ไม่ล้มเหลว
มือข้างซ้ายของพี่น้องจะถืองานความรับผิดชอบอะไรก็ได้แต่ขอมือข้างขวาถือพระวจนะของพระเจ้าด้วยเอเมนไหมครับดังนั้นการแยกแยะจึงไม่ได้เหตุบังเอิญแต่มาจากการที่ท่านลงแรงในพระวจนะของพระเจ้าเพื่อรักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านเอง
ลมฝนสาดโหมบ้านข้าสร้างบนพระองค์ ปลอดภัยมั่นคง ข้าจะรอดพ้นผ่านไป ลมฝนสาดโหมบ้านข้าสร้างบนพระองค์ ปลอดภัยมั่นคง ข้าจะรอดพ้นผ่านไป ลมฝน สาดโหมบ้านข้าสร้างบนพระองค์ ปลอดภัยมั่นคง ข้าจะรอดพ้นผ่านไป ข้าจะรอดพ้นผ่านไป เพราะข้ายึดมั่นในพระองค์ ข้าจะรอดพ้นผ่านไป บ้านข้าสร้างบนพระองค์ พระคริสต์เป็นรากฐานมั่นคง ศิลาของข้าพระองค์สิ่งรอบตัวข้านั้นอาจไหวหวั่น ใจข้านั้นยังชื่นชมเพราะข้าเชื่อในองค์พระเยซู ทรงไม่ทำให้ข้าช้ำใจ ทรงซื่อตรงพันชั่วอายุคน จะทรงพลาดได้อย่างไร จะไม่
ภาษิตมารซาตานมันบอกว่า เจ้าฟังแล้วเฉยเนี่ยข้าไม่กลัว แต่ใจข้าเต้นระรัวเมื่อชีวิตเจ้าเปลี่ยนแปลง
ไม่ล้มเหลว ไม่ล้มเหลว พระคริสต์เป็นรากฐานมั่นคง ศิลาของข้าพระองค์ สิ่งรอบตัวข้านั้นอาจไหวหวั่น ใจข้านั้นยังชื่นชมเพราะข้าเชื่อในองค์
ผมได้เอารูปผมเนี่ยลอง Gen เอ ไอ เข้ามานะฮะเออถ้าผมวันหนึ่งนะผมกลับไปหาพระเยซูเนี่ย จะเป็นยังไงนะ ก็เลยได้ภาพนี้มาครับ พี่น้องวันหนึ่งเราจะไปด้วยกันนะพี่น้อง ไม่ครับโลกจะกลับมาเราก็ไปด้วยกันอยู่ดี ฮาเลลูยา
พระองค์ไม่ ไม่ล้มเหลว ไม่ล้มเหลว
Never Fall กิจการ กิจการ กิจการ